สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็แน่นอนยังมีเรื่องของบทสัมภาษณ์ หรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอยู่บ้างนะฮะ เพราะว่าเชลซีเนี่ยเดี๋ยวมีโปรแกรมเตะนู่นเลยฮะ น่าจะเป็นเกม Monday Night จะเปิดบ้านพบกับทางนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมฮะก่อนที่เราจะมาพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรกันบ้างครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับใครอยากสดชื่นตลอดในการทำงานช่วงบ่าย ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณซูซูกิจัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรกับซูซูกิแพลตินัมดีลครับดีลคุ้มขั้นสุดออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้ขับฟรีไปเลยเก้าสิบวันพร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดเมษายนนี้รายละเอียดเพิ่มเติมครับไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ ก็ อ่ะมาว่ากันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ มี หลายเรื่องเลยนะฮะก็ ไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์กันก่อนนะครับ นะฮะเขาออกมาปอเช็ตติโน่พูดถึง จังหวะที่แฟนบอลของทีมตัวเองโห่ใส่นะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าการแสดงประสิทธิภาพของทีมดีมากนั่นคือข้อความของผมครับถ้าแฟนบอลต้องการฟังก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่เนี่ยผมทำอะไรได้บ้างพวกเขาจะยังโห่อยู่ครับผมกำลังให้ความสำคัญกับทีมนี้แต่เราไม่สามารถตำหนิแฟนๆได้นะครับพวกเขาต้องแสดงความหงุดหงิด ผมต้องการรับมันไว้ ที่ผมมากกว่าไปโทษทีมผู้เล่นต้องรู้สึกว่าได้รับการสนับสนุน จากแฟนๆและพูดตามตรงครับผมชอบที่ถูกตำหนิ และปล่อยให้ผู้เล่นได้เป็นอิสระในสนามผมไม่สนครับผมแข็งแกร่งแล้วเพราะตอนนี้ผมอายุห้าสิบสองปีแล้ว ขณะเดียวกันแจ็คสันก็พูดถึงโอกาสในการทำประตูนะครับเขาบอกว่ามันไม่เพียงพอเพราะผมทำพลาดมากเกินไปสำหรับผมเนี่ยผมควรทำได้ดีมากกว่านี้มากนะครับแต่ทุกเกมเนี่ยผมพยายามทำให้ทีมชนะและช่วยเพื่อนร่วมทีมของผม พวกเพื่อนร่วมทีมก็ช่วยผมได้เช่นกันดังนั้นทุกเกมแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำประตูแต่ผมก็ต้องการที่จะคว้าชัยชนะ นอกจากนี้แจ็คสันยังบอกว่าเรามักจะต่อสู้กันจนจนถึงที่สุดนะครับเราแค่พยายามเป็นครอบครัวเดียวกันครับกลุ่มเดียวกันและพยายามต่อสู้เพื่อกันและกัน เราเห็นผลลัพธ์แบบเกมต่อเกมครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จบางอย่างในปีนี้ มันมาช้าครับเพราะเราเป็นทีมอายุน้อยและยังขาดประสบการณ์ในประตูที่เราเสียไป ขณะที่ยอเย่เปโตรวิชครับบอกว่าเรามีเกมสำคัญรออยู่ทั้งใน Premier League และ เอฟ เอ คัพและยังมี อีกมากมายให้เราบรรลุเป้าหมายในฤดูกาลนี้ ขณะที่ไซมอนจอร์แดนครับ ให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport ครับเขาบอกว่าไบรตันเนี่ย มีความสามารถในการเปลี่ยนนักฟุตบอลห้าล้านปอนด์ให้เป็นนักฟุตบอลหนึ่งร้อยล้านปอนด์และเชลซีมีความสามารถในการเปลี่ยนนักฟุตบอลหนึ่งร้อยล้านปอนด์ให้เป็นนักฟุตบอล ห้าล้านปอนด์นะครับแหมแซวประชดกันมันมากเลยนะฮะ ขณะที่เดวิดออนสตีนครับรายงานว่าผมไม่ทราบถึงความเคลื่อนไหวใดๆที่จะไล่มาริโซ โปเชตติโนออกตรงกันข้ามครับเชลซีอยากก้าวไปข้างหน้ากับเขาและเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น สัญญาณการไล่พอชออกยังไม่มีอะไรนะครับ ขณะที่ Sky Sport ครับก็บอกว่าโปเชตติโน่พูดถึงแท็กติกเอนโซและไกเซโด บอกว่าไกเซโดเนี่ยสามารถเดินหน้าเข้าใกล้ประตูได้เหมือนกับเอนโซที่เข้าใกล้กรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามก็เดี๋ยวรู้แท็กติกว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะสำหรับทางโปเชตติโน่นะฮะว่าจะเขาจะขยับไกเซโดเล่นแบบนั้นได้จริงๆไหมนะฮะ ขณะเดียวกันเชลซีได้ระบุว่าเบรนาโดคุเอว่าครับนักสถิติเชิงแท็กติกของเบรนท์ฟอร์ดเป็นหนึ่งในเป้าหมาย ของพวกเขาที่จะเสริมเข้ามาทำงาน ในแผนเรื่องเกี่ยวกับลูกตั้งเตะใหม่ของทางสโมสร ขณะเดียวกันแมตต์ลอครับรายงานบอกว่าเชลซีกล่าวว่าโปเชตติโน่มีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างตำแหน่งเกี่ยวกับลูกเซตพีซแม้ว่าแหล่งข่าวจะรายงานตรงกันข้ามและหัวหน้าโค้ชก็ปฏิเสธที่จะจ้างผู้เชี่ยวชาญเมื่อเดือนที่แล้ว ขณะที่เดลิเมลรายงานว่าเชลซีเนี่ยจะอยู่ในโซนตกชั้นในอันดับที่สิบแปดโดยคิดจากผลการแข่งขันในช่วงพักครึ่งฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับก็ผลงานย่ำแย่จัดนะหลังจาก ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังขณะที่ Sky Sport ครับรายงานว่าพอลเทนี่จะไม่ทำหน้าที่ตัดสินเกม Premier League สุดสัปดาห์นี้และจะทำหน้าที่เป็น วี อาร์ ให้กับ arsenal ในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดแทน ขณะที่โรมาโน่รายงานว่าความเข้าใจของผมคือมาร์ค คูคูเรย่าครับเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่ต้องได้รับการประเมิน เมื่อจบฤดูกาลคูคูเรย่าชาโลบาและผู้เล่นอื่นๆอีกมากมายผู้เล่นเหล่านี้กำลังรอดูว่าเชลซีจะตัดสินใจทำอะไรในแง่ของโปรเจกต์ แผนแท็กติกสำหรับฤดูกาลหน้าและสถานการณ์ของผู้จัดการทีม ขณะที่โรมาโน่รายงานครับว่าราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยมีสมาธิกับเชลซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในขณะนี้จึงไม่มีการเจรจากับสโมสรในซาอุดิอาระเบียหรือกับสโมสรอื่นใดเลยสเตอร์ลิงมุ่งความสนใจไปที่เชลซีอย่างเต็มที่ เราจะได้เห็นในช่วงซัมเมอร์ว่าเชลซีทำอะไรในแง่ของกลยุทธ์กับผู้เล่นทุกคนกับผู้จัดการทีมดังนั้นจึงมีหลายเรื่องที่ต้องการหารือกันที่สโมสร ขณะที่ Daily Express เนี่ยก็รายงานนะฮะอันนี้ตีไว้เป็นลือบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าเชลซีจะปล่อยสเตอร์ลิงและจ่ายค่าฉีกสัญญา สี่สิบสาม ล้านปอนด์ของนิโก้วิลเลียมเพื่อทดแทนตำแหน่งนะครับก็มาจาก Daily Express เพียงตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับ ขณะเดียวกันครับ Breaking News ครับวันนี้รายงานว่าแซมเคอร์กองหน้าของเชลซีปรากฏตัวในศาลครับโดยถูกกล่าวหาว่ามีการล่วงละเมิดทางเชื้อชาติต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะโดยเธอสารภาพว่าไม่ผิดนะฮะจะมีการสอบสวนเป็นระยะเวลาสี่วันซึ่งมีกำหนดในเดือน กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูฮะเหตุการณ์อื้อฉาวว่าเป็นจริงหรือเปล่านะฮะก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ รอฟังข่าวฟังหูไว้หูแล้วกันนะฮะส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็ดูแล้วมียาคอบสตินเบิร์กเนี่ยจากการเดียนก็รายงานว่าโปเชตติโน่ จะได้อยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าทีมจะได้เล่นฟุตบอลยุโรปหรือไม่นอกจากนี้ครับสตินเบิร์กก็รายงานว่าเชลซีเนี่ย ได้ เรียกว่าเพิ่มชื่อของโรเบโตเดแซบี้เข้าไปใน list กุนซือที่จะแทนมาริโซโปเชตติโนโดยมีชื่อของรูเบนอโมริมด้วยนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยก็ยังคงให้ความสำคัญกับ ทางด้านของโปเชตติโนอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ต้องรอดูสถานการณ์นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดผลงานไม่ดีไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่โปเชตติโนจะโดนปลดออกจากทีมนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับดูแล้วน่าจะครบถ้วนไม่มีอะไรตกหล่นแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าการเปลี่ยนแปลงกุนซือจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับอ่ะขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม DJPalm พสิทธิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด คุณเจชนาทิพย์ คุณเจนเจนรบ และคุณอินส์ชวัต วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ มาฝากคอบอล บอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ ห้า ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา หกสิบ วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด ห้า เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ หกสิบ วินาที เหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมาก ๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้ว นำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ ranking โดยอันดับที่ หนึ่ง ถึง สิบหก ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซีพร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วผมขอให้ทั้ง สาม คนสาธิต Skill Challenge ทั้ง สาม skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ หนึ่ง passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ สอง shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ